3 นิสัยของผู้หญิงที่ผู้ชายหวั่นไหวเสมอ นิสัยแรกที่จะทำให้ผู้ชายหวั่นไหวนะครับ ก็คือนิสัยของการมีความหอม มีเขาเรียกว่านิสัยชอบแบบใส่กลิ่นหอม แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อน หลายคนบอกว่าโอ้โหถ้างั้นโค้ชจัดเต็มเลย ไม่ใช่นะครับ อย่าถึงขนาดไปอยู่ใกล้กับผู้ชาย แล้วผู้ชายรู้สึกว่าได้กลิ่นหอมที่ผมเป็นดอกซากุระได้กลิ่นที่ช่วงแถวเสื้อแถวคอเป็นกลิ่นดอกทานตะวันตัวเป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ ดอกมะลิ ดอกบานชื่น ดอกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่ายุคนี้ผมเห็นนะ ในโฆษณาโอ้ฉีดผมหอม คือไม่ต้องสระผมก็หอมอ่ะอะไรประมาณนั้นใช่ไหมซักผ้ามาก็เป็นกลิ่นหอมอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมพอฉีดน้ำหอมก็อีกกลิ่นหนึ่งใต้รักแร้ก็อีกกลิ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมอาจจะหมักหมมนะครับ ก็อีกกลิ่นหนึ่งกลิ่นแบบนั้นมันเยอะเกินไปครับ คุณเลือกให้มันพอดีให้มันละมุนลองไปปรับดูนะเราลองให้คนรอบข้างเพื่อนฝูงหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ดมดูซิว่าเอ๊ะมันหอมโอเคหรือเปล่า จะหอมเบาๆหรือจะหอมจัดเต็มอะไร แล้วแต่คุณแต่อย่าให้มันกลิ่นเยอะเกินไป เข้ากับบรรยากาศนั้นๆ ผู้ชายในสมองในความคิดเขาว่าเขาจะเชื่อมโยงกับสิ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ คือเขาจะนึกถึงคุณได้เมื่อรู้สึกถึงกลิ่นนี้นี่อันนี้คือเทคนิคเคล็ดลับนะครับ และมาสู่ข้อที่2นิสัยข้อที่2ก็คืออมยิ้มหน่อยๆ ผู้หญิงที่มีการอมยิ้มอ่ะมันรู้สึกถึงความสดชื่น ผู้ชายถูกดึงดูดไม่ได้ยากเลยนะครับ เวลาผู้หญิงยิ้ม เพราะว่าเวลาเราเห็นผู้ชายเวลาเราเห็นผู้หญิงที่ยิ้มอย่างเงี้ย โดยเฉพาะผู้หญิงที่แบบคุยเล่นกับเพื่อนแล้วเขายิ้มอยู่แล้วอ่ะเป็นธรรมชาติ ย้ำนะครับว่ามันเป็นธรรมชาติไง เมื่อคุณยิ้มเป็นธรรมชาติ ซึ่งผมยกตัวอย่างว่าเวลาคุณคุยกับเพื่อน โดยที่คุณไม่ทันตั้งใจอ่ะคุณก็ยิ้มหัวเราะสนุกสนาน แล้วคุณบังเอิญหันไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาก็มองหาคุณพอดี รอยยิ้มนั่นแหละครับ เห็นแล้วดูดึงดูดได้ดูน่ารักผู้หญิงนี้ก็ดูมีอะไรนะ ดูมีเสน่ห์นะอะไรประมาณนั้น นิสัยข้อที่3ครับก็คือเขินอายเล็กน้อยแต่พองาม ผู้หญิงที่มีเขาเรียกว่าลูกเล่นแพรวๆเยอะเกินไป แล้วก็แบบเชื่อมั่นในตัวเองเยอะเกินไป คือไม่ได้ผิด การเชื่อมั่นตัวเองเป็นสิ่งที่ดีด้วย แต่ว่าไม่มีลูกของความเขินอายเล็กน้อยบ้าง ทำอะไรผิดก็ฉันแบบแมนมาก ฉันไม่เขินอายอะไรเลย ฉันเป็นคนกล้าแสดงออก ฉันทำได้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณเป็นอย่างนั้นนะครับ คุณลองปรับนิดนึงแล้วคุณจะรู้เลยว่าผลลัพธ์แตกต่างกันเลย เมื่อผู้ชายรู้สึกถึงความเขินอายของคุณในบางครั้ง เช่นเวลาคุณเดินเข้าไปเจอผู้ชาย หรือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วทำงานร่วมกัน ถ้าเกิดคุณทำอะไรก็ตามแล้วผู้ชายจะแบบโดนมือหรือว่าไปหยิบของให้คุณอะไรเงี้ย คุณก็จะรู้สึกแบบเขินนิดนึง แบบเนี้ยคือสิ่งที่ผู้ชายรู้สึกว่าถูกดึงดูดเข้ามาโดยที่เขาไม่รู้เลยนะ แต่ใจของผู้ชายน่ะและสายตาเขาอ่ะถูกดึงดูดเข้าหาคุณทันทีแล้ว ผู้ชายก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากทนุถนอมคนนี้จังเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นอย่างข้อ2ข้อ3ที่ผมพูดก็ไม่จำเป็นนะครับ คุณก็เป็นตัวเองแหละถูกแล้ว แต่เพียงแต่ว่าต้องปรับอะไรบางอย่างให้มีอ่อนโยนบ้างนะครับ มีแข็งกระด้างบ้างก็ได้ไม่เป็นไร แต่ก็ต้องมีเขาเรียกว่าปรับ balance ให้มันเหมาะสมกับตัวคุณเอง และนี่คือ3นิสัยของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายหวั่นไหวอยู่เสมอครับ